สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นี่ค่ะ เด็กน้อยค่ะ ขี่โกงแม่น้องอยู่นี่เราจะไปไหนกัน
ไปหาพ่อ
เย่เราจะไปทิ้งที่พ่อแล้วนะคะ แม่ไม่ไหวแล้วเย่ เราอยู่กับพ่อกันนะคะนี่ สนุกไหมสนุกไหม สนุกไหม ไม่เอาพ่อแล้วจะเอาใคร
เอา
เอาใครคะ เอาตรงนั้นอีกไม่ไหวแล้วเอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งค่ะ เออมีจะเอาอีกรอบหนึ่งค่ะ ให้แม่ไปอีก โอ้โห นี่ตัวไม่ใช่น้อยอะน้องตังอยู่ อยู่ปอะไรนะ อยู่ป.1แล้วค่ะ7 ขวบเต็มๆนะคะอ่ะเร็วขึ้น ไปเร็ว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 เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกัน ขออีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายนะ ไปแล้วค่ะนี่ค่ะ ถ่ายแม่ค่ะว้าวเราจะทิ้งทุนแล้วเย้ อ้าวทำไมเงียบมารอบนี้ โอเค สนุกไหมคะ bye bye คนในหูใหญ่มาแล้วค่ะ เราสี่พ่อแม่ ลูกอีกสองคนนะคะในคลิปนี้ bye bye